รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พทบ5เสนอรายการ
ข่าวดี๊ดี
กับพี่คำรณ
ตอนเป็นอีกป่าชุมชนที่ผู้คนร่วมอนุรักษ์หวงแหนอย่างจริงจังบ้านนาอีซางตำบลนายางอำเภอพิชัยอุตรดิตถ์นะ <laughs> จะบอกให้
ที่นี่
ป่าชุมชนบ้านนาอีซาง
ตำบล
นายาง
อำเภอ
พิชัย
จังหวัด
อุตรดิตถ์
จากแม่สาวชาวเมืองอุตรดิตถ์ เก็บมาคิดพอหากเจ้า
คนที่นี่
รปรักป่า
มีโอกาสเข้าไปร่วมปลูกป่าเสริมเพิ่มเติมที่โครงการป่าชุมชนบ้านนาอีซางตำบลนายางอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์
แนวทางของกรมป่าไม้เองเราเอาชุมชนมาร่วมในการดำเนินงานโดยเฉพาะป่าชุมชนก็มีการบริหารจัดการร่วมกันระหว่างชุมชน และก็เจ้าหน้าที่ในการดูแลรักษาป่าป้องกันไฟป่าตลอดจนการฟื้นฟูสภาพป่า
แต่เดิมพื้นที่ป่าชุมชนบริเวณนี้จำนวน 1,349 ไร่ถูกบุกรุกแผ้วถางทำลายจนเสียหายทั้ง3แปลง
ความแห้งแล้งความชุ่มชื้น อย่างไหนที่เราชอบใจ
ด้วยกำลังเจ้าที่ดูแลไม่ทั่วถึงอาจจะเข้าไม่ทันในจุดที่เกิดเหตุบุกรุกเกิดอะไรเงี้ยฮะมันก็อาจจะมีป่าที่เสียไปบ้างเราก็พยายามกู้คืนเข้าพื้นที่ดำเนินการอย่างต่อเนื่องไม่เคยปล่อยให้พื้นที่ป่าเนี่ยถูกบุกรุกเปลี่ยนแปลงกลายเป็นพื้นที่เกษตรหรือว่าเป็นพื้นที่อะไรไป
แต่แรงอนุรักษ์ของแกนนำชุมชนคนท้องถิ่นนั้นมากพอที่จะทำให้พื้นป่าแห่งนี้ฟื้นกลับคืนมาได้
ทั้ง7หมู่บ้านร่วมมือกันทุกหมู่บ้านครับ ให้ความร่วมมือดีมากครับโดยเฉพาะท่านหลวงพ่อนะครับซึ่งเป็นแกนหลักแกนนำได้สร้างป่าชุมชนเราขึ้นมาทำให้พวกเด็กๆลูกหลานเราได้ซึมซับในเรื่องของการปลูกป่าครับ
สำคัญคือท่านเจ้าอาวาสวัดดอยท่าเสาเป็นแกนหลักที่รักป่าด้วยชีวิต
ธรรมชาติเกิดมาพิสุทธิ์ หากมนุษย์เกิดมาทำลายธรรมชาติย่อมสูญสลายมนุษย์ล้มตายโรคร้ายถามหา
สาเหตุของความแห้งแล้งมันมาจากการที่ป่ามีน้อยเราได้เริ่มทำโครงการผ่านประชามติของประชาชนการบริเวณตรงนี้เป็นป่าชุมชนซึ่งตรงนั้นก็มีประมาณ 1,500 ไร่เมื่อก่อนนะนี่ก็ทำมาเรื่อยๆพี่น้องแต่ละรุ่นละรุ่น
ท้องถิ่นท้องที่เองก็ให้ความสำคัญต่อทรัพยากรป่าไม้ซึ่งเป็นสมบัติส่วนรวม
อนุโมทนาบุญป่าชุมชนของจังหวัดอุตรดิตถ์ ที่ได้มาถ่ายทำในคราวครั้งนี้ก็ต้องอนุโมทนา ซึ่งป่าชุมชนของเราก็ พี่น้องประชาชนก็จะได้ร่วมกันรักษาดูแลและก็ต่อยอดส่งให้กับลูกหลานสืบต่อไป
ขณะเดียวกันเยาวชนคนรุ่นใหม่ก็ถูกปลุกปั้นขึ้นมาร่วมกันเป็นนักอนุรักษ์แถวหน้าด้วย
ธรรมชาติเกิดมาพิสุทธิ์ หากมนุษย์เกิดมารักษา ธรรมชาติย่อมให้คุณค่ามนุษย์เกิดมาร่มเย็นสบาย
4 อที่ได้จากป่าคือ อาหาร อาชีพ อารมณ์ อากาศค่ะ
ยอดอะไรครับ
ต้นไม้
ยอดไม้แล้วไม้มันก็สร้างอากาศจะดูแลรักษาอย่างลุงผู้ใหญ่ได้ไหมครับ
ได้
ได้ดีแล้วลูกเรามีต้นแบบทำมาให้เราแล้วเนาะก็ฝากหนูไว้ป่าในสร้างจง
เจริญ
แม่ป่าก็จงอยู่ใช่ไหมครับอยู่ สรุปว่าคนไทยรอปอ
สรุปให้ดีๆดังนี้ว่ากว่าจะทำให้ป่าไม้ชุมชนฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ทุกคนล้วนเหน็ดเหนื่อยโดยเฉพาะป่าไม้จังหวัดและกรมป่าไม้ขอรับ
ปัจจุบันคนพิชัยคนอุตรดิตถ์ก็ยังเป็นนักสู้อยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
<laughs> เราไม่เคยหวั่นเกรงอะไรและเราจะทำคุณประโยชน์ให้เกิดกับแผ่นดินแมนบอ
แมนแล้ว
โอ้ป่ามันหายไปจะทำยังไง ให้กลับมาดี เราต้องปลูกป่ากันสิ อยากร่มเย็นดีก็ต้องมาปลูกป่ากัน ข่าวดีๆกับพี่คำรณหว่างหวังศรีป่าอยู่คนยังป่าพังคนม้วยป่าสวยชีวิตใสเขาทำสำเร็จแล้วที่ป่าชุมชนบ้านนาอีซางอำเภอพิชัยอุตรดิตถ์นะ <laughs> จะบอกให้
อยากร่มเย็นดีก็ต้องมาปลูกป่ากัน